สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ สำนักสืบลับ วันที่ สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้า ลูกสาวของเจ้าพ่อธุรกิจอัญมณีคนหนึ่ง หายตัวไปอย่างลึกลับ ระหว่างการท่องเที่ยวในฮ่องกง แต่หลังจากผ่านไปสิบกว่าวัน เธอกลับปรากฏตัวในอาคารกรมสรรพากรของฮ่องกง แต่เธออยู่ในสภาพที่เป็นร่างไร้วิญญาณ ใครกันที่สามารถหลบเลี่ยงระบบรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดของอาคารสำนักงาน และก่อเหตุในสถานที่ที่เต็มไปด้วยข้าราชการ โดยไม่เหลือเบาะแสให้ตำรวจได้ติดตาม สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดคือ เมื่อผ่านไปสามปี คดีนี้เกือบจะถูกลืม แต่กลับมีเหตุฆาตกรรมใหม่เกิดขึ้น ทำให้ผู้ต้องสงสัยปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้ง วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ปี สองพันห้า เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ช่างซ่อมแอร์ ชื่อฐานเซิงว่าง จะเรียกเขาว่าช่างฐานนะคะ เขาเข้าไปทำงานที่ห้องเครื่องปรับอากาศชั้น สามสิบสาม ของอาคารกรมสรรพากร ขณะเขาปีนบันไดขึ้นไป ยังด้านบนของเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ ที่สูงประมาณ สาม เมตร เพื่อทำการซ่อมแซม เขาก็ได้พบวัตถุประหลาดลักษณะคล้ายร่างมนุษย์ ที่บวมมากและเป็นสีดำ โดยส่วนหนึ่งของร่างนั้น คลุมด้วยถุงพลาสติกสีแดง ช่างฐานเข้าใจว่า คนรูปร่างอ้วนคนหนึ่ง อาจประสบอุบัติเหตุถูกไฟช็อตเสียชีวิตในบริเวณดังกล่าว จึงรีบโทรแจ้งหัวหน้างาน จากนั้นไม่นาน เพื่อนร่วมงานอีกสองคนของเขาก็มาถึง ทั้งสามปีนบันไดขึ้นไปตรวจสอบ ตอนแรกพวกเขาคิดว่า ร่างนั้นเป็นหุ่นจำลองที่เหมือนจริงมาก แต่เมื่อใช้ร่มจิ้มที่บริเวณหน้าท้องของร่างนั้น กลับพบความรู้สึกนุ่ม คล้ายเนื้อคนจริงๆ ทำให้พวกเขาแน่ใจทันที ว่านี่คือร่างของมนุษย์ หลังจากนั้น พวกเขาก็รีบแจ้งตำรวจทันที เมื่อตำรวจมาถึง และตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ พบว่าศพที่อยู่บนเครื่องปรับอากาศเป็นหญิงคนหนึ่ง โดยศีรษะของเธอถูกคลุมด้วยถุงพลาสติกสีแดง และมีการผูกปมไว้ที่คอ มือทั้งสองข้างถูกมัดไพล่หลัง สภาพอากาศที่ร้อนผสมกับการเปิดปิดเครื่องปรับอากาศเป็นช่วงๆ ทำให้อุณหภูมิในห้องมีความแตกต่างกัน ประมาณ สิบ องศาเซลเซียส ส่งผลให้กระบวนการเน่าเปื่อยของร่างกายเกิดขึ้นไม่เท่ากัน ร่างกายของเธอบวมเป่ง จนมีลักษณะเหมือนคนที่มีรูปร่างใหญ่เกินปกติ ทำให้ไม่สามารถระบุรูปพรรณสันฐานของใบหน้าได้ ตำรวจจึงคาดการณ์ช่วงเวลาการเสียชีวิตได้ยาก นอกจากนี้ จากการตรวจสอบ ตำรวจพบว่า ผู้เสียชีวิตสวมเสื้อยืดสีขาว และกางเกงขายาวสีดำ ใส่ต่างหูมุกหนึ่งคู่ และที่หูซ้าย มีต่างหูทองอีกหนึ่งชิ้น บริเวณข้อมือซ้าย สวมนาฬิกาโรเล็กซ์หนึ่งเรือน พร้อมกำไลข้อมือแบรนด์ทิฟฟานี่ และด้านข้างของร่าง พบรองเท้าส้นสูงชาแนลหนึ่งคู่ จากการแต่งตัวดูเหมือนว่า ผู้เสียชีวิตจะมีฐานะทางการเงินที่ดีมาก หลังจากที่แพทย์นิติเวชตรวจสอบ พบว่าผู้เสียชีวิตมีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า เซนติเมตร น้ำหนัก สี่สิบสี่ กิโลกรัม และอายุประมาณ สี่สิบ ปี บริเวณลำคอและหน้าอกมีรอยข่วนหลายแห่ง บริเวณหน้าอกขวาพบรอยถูกแทงด้วยของมีคม ทะลุเข้าจากด้านหลัง แม้ว่าจะลึกถึงโพรงอก แต่ก็ไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้เสียชีวิต เหยื่อเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจ นอกจากนี้ ภายในร่างกายของเหยื่อยังพบยาสลบ ซึ่งแสดงให้เห็นว่า เธอถูกวางยาสลบก่อนเสียชีวิต แต่ทว่าเสื้อผ้าของเหยื่อยังอยู่ในสภาพดี และผิวหนังทั้งหมดถูกล้างด้วยน้ำยาทำความสะอาด ทำให้ไม่สามารถเก็บข้อมูลทางชีวภาพของคนอื่นบนร่างกายได้ จึงไม่สามารถยืนยันได้ว่า เธอถูกล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ สถานที่เกิดเหตุคือบริเวณเครื่องปรับอากาศที่สูงถึง สาม เมตร ซึ่งดูเหมือนจะเป็นไปได้ยากที่คนเพียงคนเดียว จะสามารถยกศพขึ้นไปได้ ตำรวจจึงสันนิษฐานเบื้องต้นว่า คนร้ายอาจจะไม่ได้มีแค่คนเดียว จากการตรวจสอบทรัพย์สินที่อยู่กับเหยื่อ พบว่าเธอสวมใส่ของมีค่า เช่นนาฬิกาโรเล็กซ์ และเครื่องประดับทิฟฟานี่ ซึ่งยังอยู่ครบถ้วน จึงเป็นไปได้ว่า คนร้ายอาจไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อปล้นทรัพย์ แต่เหตุจูงใจในการฆาตกรรมยังคงเต็มไปด้วยปริศนา ตำรวจจึงเริ่มต้นการสืบสวน จากการยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิต ในคืนวันเกิดเหตุ สื่อหลายสำนักในฮ่องกงรายงานคดีนี้อย่างกว้างขวาง รองกงสุลใหญ่ไทยประจำฮ่องกง สุภัตราศรีไมตรีพิทักษ์ เมื่อได้เห็นข่าวดังกล่าว ก็พบว่าลักษณะของผู้เสียชีวิต คล้ายกับหญิงชาวไทยเชื้อสายจีน ที่ชื่อเซี่ยลี่ผิง หรืออาผิง ซึ่งได้ถูกรายงานว่าหายตัวไป เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม เธอจึงแจ้งข้อมูลนี้แก่ตำรวจ ตำรวจติดต่อครอบครัวของอาผิงทันที และในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม น้องสาวของอาผิง เซียลี่ใต้ ได้เดินทางจากสหรัฐอเมริกามายังฮ่องกง เพื่อช่วยเหลือในการสืบสวน ลี่ใต้ยืนยันว่า ผู้เสียชีวิตคืออาผิงที่หายตัวไปนานสองสัปดาห์ จากการสืบสวนประวัติของอาผิง พบว่าเธอเกิดที่ประเทศไทย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า โดยพ่อแม่เป็นชาวจีนพ้นทะเล มีบรรพบุรุษมาจากเมืองแต้จิ๋ว มณฑลกวางตุ้ง ครอบครัวเซี่ยประกอบธุรกิจอัญมณีในประเทศไทย โดยพ่อของอาผิง เคยดำเนินธุรกิจขุดพลอย และแร่ในพื้นที่ไทยพม่าในช่วงแรก และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ได้ขยายกิจการไปยังมาดากัสการ์ เพื่อดำเนินธุรกิจเพชร อาผิงและลี่ใต้ ได้รับการศึกษาที่ดีมาตั้งแต่เด็ก ทั้งคู่เคยไปศึกษาต่อที่สหรัฐอเมริกา และหลังจากจบการศึกษา อาผิงได้กลับมาที่กรุงเทพ เพื่อช่วยคุณพ่อบริหารธุรกิจของครอบครัว ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ขณะอายุ ยี่สิบสาม ปี อาผิงได้แต่งงานกับคนรัก ชื่ออเล็ก ซึ่งมีอายุมากกว่าเธอ ห้า ปี ชีวิตคู่ของทั้งสองมีความสุขดี แต่หลังจากแต่งงานมาหลายปี อาผิงเคยตั้งครรภ์หลายครั้ง แต่ทุกครั้งกลับแท้ง ทำให้เกิดรอยร้าวในความสัมพันธ์ ต่อมาในปี สองพันสาม ทั้งสองได้หย่ากันด้วยดี แต่หลังจากหย่า อเล็กยังคงช่วยอาผิงดูแลร้านอัญมณีแห่งหนึ่งในกรุงเทพอยู่ ต่อมาไม่นาน คุณพ่อของอาผิงก็เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่วนลี่ใต้ได้แต่งงาน และใช้ชีวิตอยู่ที่สหรัฐ ภาระทางธุรกิจของครอบครัว จึงตกอยู่กับอาผิง ที่มีอายุ สามสิบแปด ปีในตอนนั้น หลังจากที่อาผิงเข้ามารับบทบาทเป็นหัวเรือใหญ่ของธุรกิจครอบครัว เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับกิจการ และเดินทางไปต่างประเทศอยู่บ่อยครั้ง เช่นสิงคโปร์และเมียนมา ระหว่างการเดินทางไปทำงาน อาผิงได้พบกับแฟนหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปี ชื่อเวด มอลเลอร์ ซึ่งเป็นช่างภาพและที่ปรึกษาด้านการผลิต ที่มักเดินทางมาฮ่องกง เพื่อสรรหาบุคลากรไปทำงานในประเทศไทย โดยวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันห้า อาผิงและมอลเลอร์ เดินทางไปฮ่องกง และเข้าพักที่โรงแรมจิงหวาอินเตอร์เนชั่นแนล ทั้งสองมีแผนจะอยู่ในฮ่องกงเป็นเวลา ห้า วัน วันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ทั้งคู่มีภาระงาน และวางแผนจะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ในวันที่ สิบสาม ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่ สิบสี่ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม อาผิงตั้งใจจะไปที่ชั้น เก้า ของอาคารกรมสรรพากร เพื่อสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับการเปิดร้านค้า มอลเลอร์ซึ่งออกไปถ่ายภาพ วานให้อาผิงแวะไปที่ชั้น สี่สิบ ของฝ่ายประสานงานบริการภาพยนตร์ เพื่อรับหนังสือให้ แต่เมื่อไปถึง อาผิงพบว่าวันนั้นตรงกับวันหยุดเทศกาลฉงหยาง ทำให้เจ้าหน้าที่หยุดงาน เธอจึงตั้งใจจะกลับมาอีกครั้งในวันถัดไป ต่อมาวันที่ สิบสอง ตุลาคม เวลา สิบสี่นาฬิกา อาผิงโทรหามอลเลอร์ เพื่อบอกว่าเธอกำลังจะไปช้อปปิ้งที่จิมซาจุย และจะแวะไปที่กรมสรรพากรเพื่อรับหนังสือให้ แต่หลังจากนั้น มอลเลอร์กลับไม่สามารถติดต่ออาผิงได้อีกเลย ในคืนนั้น อาผิงไม่ได้กลับมาที่โรงแรม ครอบครัวของอาผิงพยายามตามหาเธอ แต่เมื่อไร้ผล พวกเขาก็ต้องขอความช่วยเหลือจากสถานกงสุลไทยในฮ่องกง และแจ้งความกับตำรวจ เมื่อตำรวจเข้ามาดำเนินการตรวจสอบ จากการตรวจสอบบันทึกการเข้าออกประเทศ พวกเขาพบว่าอาผิงไม่ได้ออกจากฮ่องกง ตำรวจจึงแจกจ่ายข้อมูลของเธอให้ตำรวจในพื้นที่ต่างๆสังเกตการณ์ แต่จนถึงวันที่ สิบหก ตุลาคม ก็ยังไม่มีข่าวคราวของอาผิง ในระหว่างนี้ อเล็ก อดีตสามีของอาผิง ได้เดินทางไปยังฮ่องกง เพื่อตามหาเธอ แต่กลับไร้วี่แววใดๆ กระทั่งวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม ร่างของอาผิงก็ถูกพบ อยู่บริเวณเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่ ในอาคารกรมสรรพากร แต่ตอนนี้ร่างของเธอได้เน่าเปื่อย จนแทบไม่สามารถระบุลักษณะได้ จากการวิเคราะห์คดีฆาตกรรมของผู้หญิงในอดีต พบว่า สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคดี คนร้ายมักจะเป็นสามี หรือแฟนของผู้เสียชีวิต เมื่อทราบข้อมูลของอาผิง ตำรวจจึงสงสัยในตัวมอลเลอร์ แฟนหนุ่มของเธอเป็นอันดับแรก เนื่องจากมอลเลอร์มีอายุน้อยกว่าอาผิงถึง สิบ ปี และความต่างในสถานะทางการเงินก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัย ตำรวจเริ่มต้นการสอบสวนมอลเลอร์ทันที เขาให้การว่าในวันเกิดเหตุเขาออกไปถ่ายทำภาพยนตร์ และกลับมาที่โรงแรมในตอนกลางคืน โดยเขามีเพื่อนร่วมงานเป็นพยานยืนยันได้ นอกจากนี้ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ใกล้กับอาคารกรมสรรพากร พบว่าอาผิงได้เดินทางไปยังอาคารในวันนั้นจริง ข้อสงสัยในตัวเขาจึงถูกตัดออกไป จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของโรงแรม พบว่าในวันที่อาผิงออกจากโรงแรม เธอสะพายกระเป๋าสีดำออกไป โดยจากคำให้การของมอลเลอร์ เขาจำได้ว่าอาผิงได้ใส่พาสปอร์ต บัตรเครดิต และเงินสดจำนวนเล็กน้อยลงในกระเป๋าใบดังกล่าว แต่ตอนที่พบศพของอาผิง กระเป๋าใบนั้นกลับหายไป ตำรวจซึ่งตั้งข้อสงสัยว่าอาผิงอาจถูกฆ่าชิงทรัพย์ ได้เร่งตรวจสอบข้อมูลการใช้บัตรเครดิตของเธอทันที พบว่าในช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม บัตรเครดิตของอาผิง ถูกใช้ที่ห้างสรรพสินค้าในหมู่บ้านไทหัวชุน เขตไตโป และถูกใช้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ใกล้เคียง โดยคนร้ายพยายามถอนเงินสดจำนวน สองหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ล้มเหลว เนื่องจากใส่รหัสผิดถึง สาม ครั้ง ทำให้บัตรถูกตู้ เอ ที เอ็ม ดูดเข้าไป โดยกล้องวงจรปิดบริเวณตู้ เอ ที เอ็ม จับภาพผู้กดเงินได้ แต่คนร้ายปิดบังร่างกายและใบหน้าอย่างมิดชิด ทำให้ไม่สามารถระบุได้ว่าเป็นใคร ทว่าสิ่งนี้ยืนยันได้ว่า หนึ่งในแรงจูงใจของคนร้าย คือการชิงทรัพย์ เมื่อมอลเลอร์พ้นข้อสงสัย ตำรวจจึงเริ่มสอบสวนคนในอาคารกรมสรรพากรอย่างละเอียด เนื่องจากระบบรักษาความปลอดภัยของอาคารนี้เข้มงวด และสถานที่เกิดเหตุอย่างสถานที่ที่มีเครื่องปรับอากาศที่ซับซ้อนนั้น ไม่ใช่จุดที่คนทั่วไปจะรู้จัก ตำรวจจึงคาดว่า คนร้ายอาจเป็นคนในอาคาร ตำรวจยังตรวจสอบกล้องวงจรปิดในพื้นที่รอบอาคารกรมสรรพากร พบว่ามีช่างซ่อมบำรุงที่รับจ้างจากภายนอก ชื่อซูจินถัง อาศัยอยู่ในเขตไตโป ซึ่งใกล้กับจุดที่บัตรเครดิตของอาผิงถูกใช้ ตำรวจจึงเข้าตรวจค้นบ้านของเขา แต่ไม่พบหลักฐานที่เชื่อมโยงกับคดี เมื่อคดีไม่มีความคืบหน้า น้องสาวและแฟนหนุ่มของอาผิง จึงปรึกษากัน และเสนอเงินรางวัลจำนวน เจ็ดแสน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านบาท เพื่อขอเบาะแสเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของอาผิง แต่แม้จะมีเงินรางวัลก้อนโต คดีก็ยังคงไม่มีความคืบหน้า โดยในช่วง สาม ปีหลังจากนั้น คดีนี้ยังคงเป็นปริศนา จนกระทั่งในปี สองพันแปด ได้เกิดคดีฆาตกรรมผู้หญิงอีกคนหนึ่ง ซึ่งนำไปสู่การเปิดเผยตัวคนร้าย ที่เกี่ยวข้องกับคดีของอาผิงในที่สุด วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันแปด เวลา ห้านาฬิกา สุยเจิ้น แฟนหนุ่มของชิวเสี่ยวเยี่ยน ซึ่งเป็นพนักงานภาคพื้นดิน วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ได้รับข้อความจากเสี่ยวเยี่ยน ระบุว่าเธอต้องไปช่วยเพื่อนทำงานต่างจังหวัด และจะออกจากฮ่องกงเป็นเวลาหลายวัน โดยขอให้สุยเจิ้นช่วยลางานกับบริษัทให้ แม้ว่าสุยเจิ้นจะทำงานที่สนามบินเหมือนกัน แต่เขาอยู่คนละแผนกกับเสี่ยวเยี่ยน จึงสงสัยว่าทำไมเธอถึงให้เขาช่วยลางานให้ เมื่อสุยเจิ้นโทรกลับไปหาเสี่ยวเยี่ยน โทรติดแต่ไม่มีคนรับสาย และหลังจากนั้นไม่นาน โทรศัพท์ก็ถูกปิดเครื่องไป เสี่ยวเยี่ยนเป็นคนหมู่บ้านจิงซานในเขตไตโป โดยเธอจะเลิกงานเวลาเที่ยงคืนทุกวัน และขึ้นรถไฟสายพิเศษจากสนามบิน ซึ่งใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก่อนจะลงที่หน้าสถานีดับเพลิงติงเจียวลู่ในเขตไตโป และเดินเท้าต่ออีกประมาณ ยี่สิบ นาทีกว่าจะถึงบ้าน เมื่อคิดถึงเส้นทางที่เสี่ยวเยี่ยนต้องเดินกลับบ้านตอนกลางคืน สุยเจิ้นก็เริ่มรู้สึกไม่สบายใจ เพราะเสี่ยวเยี่ยนอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี หน้าตาน่ารักสะสวย เขาจึงกลัวว่าเธออาจเจออันตรายระหว่างทาง วันที่ สิบห้า พฤษภาคม เวลา สิบห้านาฬิกา พ่อของเสี่ยวเยี่ยนได้รับข้อความจากลูกสาว เนื้อหาของข้อความบอกว่า เธอจะกลับบ้านในอีก สามสี่ วัน และขอให้พ่อไม่ต้องเป็นห่วง พร้อมกับบอกว่า เธอต้องการเงินด่วนเพื่อช่วยเพื่อน จึงขอให้พ่อโอนเงินเข้าบัญชีให้หน่อย เมื่อพ่อของเสี่ยวเยี่ยนเห็นข้อความ เขาก็โทรกลับทันที แต่โทรศัพท์ของเธอยังคงปิดเครื่องอยู่ ในตอนนั้น พ่อของเสี่ยวเยี่ยนคิดถึงสิ่งที่สุยเจิ้นบอก เกี่ยวกับข้อความที่ได้รับในช่วงเช้า และเริ่มกลัวว่าเสี่ยวเยี่ยนจะถูกลักพาตัว เขาจึงรีบไปแจ้งความกับตำรวจ แต่เนื่องจากการหายตัวไปของเสี่ยวเยี่ยนยังไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตำรวจจึงแค่บันทึกข้อมูลไว้ จนกระทั่งวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม แม่ของเสี่ยวเยี่ยนและสุยเจิ้นได้เดินทางไปตรวจสอบบัญชีธนาคารของเธอ และพบว่าบัญชีของเสี่ยวเยี่ยนมีการถอนเงินครั้งแรก ในช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จำนวน สี่ร้อย ดอลลาร์ฮ่องกง และ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ดอลลาร์ฮ่องกง รวมแล้วประมาณ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ต่อมาวันที่ สิบหก พฤษภาคม มีการถอนเงินอีกครั้ง ที่ห้างสรรพสินค้าในหมู่บ้านไต้หวอชุน จำนวน สองหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกง และวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม มีการถอนเงินอีก สองหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกง ซึ่งเป็นยอดเงินทั้งหมดในบัญชี เมื่อมาถึงตรงนี้ แม่ของเสี่ยวเยี่ยนมั่นใจว่า ลูกสาวของเธอตกอยู่ในอันตราย เธอจึงนึกถึงแฟนเก่าของเสี่ยวเยี่ยน ที่ชื่อจูหยงเฉียง ซึ่งอาศัยอยู่ใกล้ๆ จูหยงเฉียงเคยเป็นเพื่อนร่วมชั้นของเสี่ยวเยี่ยน ทั้งสองคนเคยคบหากันเป็นเวลาสี่ปี แต่เลิกรากัน เพราะนิสัยเข้ากันไม่ได้ หลังจากนั้น หยงเฉียงยังลืมเสี่ยวเยี่ยนไม่ได้ จนมีอาการทางจิต และต้องเข้ารับการบำบัดทางจิตอยู่ช่วงหนึ่ง ต่อมาก็มีอาการดีขึ้นในภายหลัง ไม่นานหลังจากนั้น หยงเฉียงได้ซื้อรถบรรทุก และเริ่มทำงานขนส่งสินค้า ครอบครัวของเสี่ยวเยี่ยนเริ่มสงสัยว่า การหายตัวไปของเธออาจเกี่ยวข้องกับหยงเฉียง พวกเขาจึงไปแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมนี้ให้ตำรวจทราบ ในขณะเดียวกัน สุยเจิ้นก็ได้รับข้อความจากโทรศัพท์ของเสี่ยวเยี่ยนอีกครั้ง เนื้อหาในข้อความระบุว่า เลือกค่าไถ่ระหว่าง หนึ่ง ดอลลาร์ฮ่องกง ถึง ห้าแสน ดอลลาร์ฮ่องกง ตามที่คุณต้องการ เมื่อฝ่ายคนร้ายเรียกร้องค่าไถ่อย่างชัดเจน คดีจึงเปลี่ยนสถานะจากการหายตัวไป เป็นคดีลักพาตัว ตำรวจได้แนะนำให้สุยเจิ้นแกล้งทำเป็นเจรจาต่อรองกับคนร้าย และสุดท้ายตกลงกันว่า ค่าไถ่จะอยู่ที่ หนึ่งแสน ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สี่แสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท จากข้อมูลของบริษัทโทรคมนาคม ตำรวจพบว่า ข้อความเรียกค่าไถ่ถูกส่งมาจากพื้นที่ไตโป กุนถง และหม่าเหยาเตย ซึ่งตรงกับเส้นทางขนส่งสินค้าของหยงเฉียงมาก ด้วยเหตุนี้ ในคืนวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ตำรวจจึงส่งทีมไปสกัดรถบรรทุกของหยงเฉียง และควบคุมตัวเขามายังสถานีตำรวจ หยงเฉียงปฏิเสธความเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างหนักแน่น และตำรวจไม่พบซิมการ์ดโทรศัพท์ของชิวเสี่ยวเยี่ยนในตัวเขา จึงให้สุยเจิ้นส่งข้อความไปยังคนร้ายอีกครั้ง เพื่อสร้างโอกาสติดต่อเพิ่มเติม น่าแปลกที่ในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เวลาช่วงเที่ยง คนร้ายส่งข้อความตอบกลับมา ซึ่งในขณะนั้น หยงเฉียงกำลังอยู่ในห้องสอบสวนของตำรวจ สิ่งนี้ทำให้ตำรวจต้องตั้งคำถามว่า คนร้ายอาจไม่ใช่เขา หรืออาจมีผู้สมรู้ร่วมคิด ตำรวจจึงวางแผนต่อ โดยให้สุยเจิ้นนัดหมายรายละเอียดการส่งมอบค่าไถ่ ประกอบไปด้วย เวลา สถานที่ และวิธีการส่งมอบ ต่อมาในคืนวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม เวลา ยี่สิบ นาฬิกา สุยเจิ้นนำถุงสีขาวที่บรรจุค่าไถ่ไปวางไว้บนที่นั่งของรถโดยสารสาธารณะ ตามคำสั่งของคนร้าย ซึ่งตำรวจได้เฝ้าติดตามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด บนรถโดยสารคันดังกล่าว ตำรวจพบชายคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมน่าสงสัย และส่งข้อความอย่างต่อเนื่อง เมื่อตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ ตำรวจยืนยันว่าเขาเป็นคนร้าย และไม่นาน ชายคนนั้นก็หยิบถุงเงินค่าไถ่ไป ตำรวจจึงตามเขากลับไปยังอพาร์ตเมนต์ที่จูเหอโหล ในหมู่บ้านไทหัวชุน เขตไตโป หลังจากที่ชายคนนั้นเปิดประตูบ้าน ตำรวจก็บุกเข้าไปทันที และควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยสี่คนในบ้าน ตำรวจพบซิมการ์ดโทรศัพท์ของเสี่ยวเยี่ยนอยู่กับหนึ่งในผู้ต้องสงสัย และพบเงินค่าไถ่หนึ่งแสนดอลลาร์ฮ่องกงในห้องนอน ด้วยหลักฐานที่ชัดเจน ผู้ต้องสงสัยทั้งสี่คน ถูกนำตัวไปสอบสวนที่สถานีตำรวจ และในเวลาไม่ถึงสองชั่วโมง ผู้ต้องสงสัยที่เก็บซิมการ์ดไว้ ได้สารภาพว่า เขาเป็นผู้ลักพาตัวและทำร้ายเสี่ยวเยี่ยน สิ่งที่น่าตกใจคือ คนร้ายที่สารภาพในครั้งนี้ คือซูจินถัง ซึ่งเคยตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีของอาผิงเมื่อสามปีก่อน ด้วยการสารภาพของซูจินถัง ความจริงของคดีก็เริ่มกระจ่างขึ้น ซูจินถัง หรืออาถัง หยุดเรียนตั้งแต่ชั้นมัธยมปลายปีที่สอง หลังจากเข้าสู่สังคม เขาก็เริ่มทำงานเป็นช่างตกแต่ง ต่อมาหันไปทำงานซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อาถังเคยเล่นการพนันในมาเก๊า และก่อหนี้สินจำนวนมากถึงหลักแสนดอลลาร์ฮ่องกง ซึ่งครอบครัวและเพื่อนๆ ต้องช่วยกันหาเงินมาชำระให้ ก่อนเกิดเหตุไม่กี่เดือน เขาได้กู้เงินจำนวน เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทจากบริษัทเงินกู้ โดยให้เหตุผลว่าจะไปศึกษาต่อที่ไต้หวัน แต่แท้จริงแล้วนำเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย เมื่อถึงเดือนเมษายนปี สองพันแปด บริษัทเงินกู้เริ่มทวงเงิน แต่เขาไม่มีเงินจ่าย จึงเกิดความคิดที่จะลักพาตัวเพื่อชิงทรัพย์ โดยก่อนเกิดเหตุเพียง สิบ วัน อาถังได้วางแผนเลือกสถานที่ทิ้งร่างของผู้เสียชีวิต เขาเลือกบริเวณใกล้กับสวนสาธารณะ ข้างห้างสรรพสินค้าในหมู่บ้านไทหวอชน ซึ่งมีรางน้ำที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เปลี่ยว มีคนผ่านไปมาน้อย และมีระดับน้ำตื้น ทำให้ร่างไม่สามารถลอยไปที่อื่นได้ ในช่วงเช้ามืดของวันที่ สิบห้า พฤษภาคม อาถังพกอาวุธมีคม มาที่บริเวณใกล้ห้างไทหวอชุนเพื่อหาเป้าหมาย เขาเห็นชิวเสี่ยวเยี่ยน ซึ่งกำลังเดินคนเดียว หลังจากกดเงินสด สี่ร้อย ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย บาทจากตู้ เอ ที เอ็ม พร้อมกับถือกระเป๋าหลุยส์วิตตอง จึงตัดสินใจเลือกเธอเป็นเป้าหมาย อาถังสะกดรอยตามเธอไป และเมื่อถึงสวนสาธารณะ เขาก็เข้าไปประชิดตัวเธอจากด้านหลัง เขาใช้มือข้างหนึ่งบีบคอเธอ และใช้อาวุธมีคมข่มขู่ ให้เธอบอกรหัสบัตร เอ ที เอ็ม มา ด้วยความกลัว เสี่ยวเยี่ยนซึ่งตกใจจนคิดอะไรไม่ออก ก็บอกรหัสตามที่ถูกสั่ง โดยหวังว่าจะรอดชีวิต แต่สุดท้าย อาถังก็สังหารเธออย่างโหดเหี้ยม หลังจากนั้น อาถังนำบัตรของเธอ ไปกดเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย ดอลลาร์ฮ่องกงจากตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนกลับบ้านเพื่อหยิบน้ำยาทำความสะอาด และกลับไปยังจุดเกิดเหตุ เขาลากร่างของเสี่ยวเยี่ยนไปที่รางน้ำ และใช้น้ำยาทำความสะอาดลบร่องรอยที่คอ รวมถึงทำความสะอาดร่างกายทั้งหมด เพื่อปกปิดหลักฐาน หลังจากนั้น เขาใช้บัตร เอ ที เอ็ม ของเสี่ยวเยี่ยน กดเงินเพิ่มอีก สี่หมื่น ดอลลาร์ฮ่องกงเป็นครั้งที่สอง รวมเป็นเงินประมาณ หกหมื่น ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ สองแสนหกหมื่นแปดพัน บาท แม้เขาวางแผนจะใช้เงินเพื่อชำระหนี้ให้กับบริษัทเงินกู้ แต่เงินดังกล่าวกลับถูกใช้จ่ายหมดไปกับความสุขของเขา และยังไม่ได้ชำระหนี้เลย เมื่อยังถูกบริษัทเงินกู้ตามทวง อาถังจึงสร้างเรื่องลักพาตัวเพื่อเรียกค่าไถ่จากครอบครัวของเสี่ยวเยี่ยน ด้วยคำสารภาพของอาถัง ตำรวจจึงสามารถหาร่างของเสี่ยวเยี่ยน พร้อมทั้งโทรศัพท์มือถือ เครื่องเล่นเกม และบัตรพนักงาน ซึ่งเป็นการสร้างหลักฐานที่สมบูรณ์ และปิดคดีได้สำเร็จ การจับกุมอาถังทำให้ตำรวจนึกถึงคดีของอาผิงเมื่อสามปีก่อน บัตร เอ ที เอ็ม ของอาผิง เคยถูกใช้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม ในห้างไทหัวชุน และในเวลานั้น อาถังซึ่งทำงานที่อาคารกรมสรรพากร ก็เคยถูกสอบสวน เนื่องจากอาศัยอยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้น ในตอนแรก อาถังปฏิเสธว่าไม่ได้ทำร้ายอาผิง แต่ตำรวจสันนิษฐานว่าเขาไม่น่าจะยกศพของอาผิง ขึ้นไปไว้บนเครื่องปรับอากาศ ที่สูงถึงสามเมตรได้โดยตัวคนเดียว จึงเชื่อว่าเขาน่าจะมีผู้สมรู้ร่วมคิด ตำรวจนำวิดีโอกล้องวงจรปิดจากเหตุการณ์เมื่อสามปีก่อนมาตรวจสอบซ้ำหลายรอบ จนพบว่ามีชายคนหนึ่ง เดินพูดคุยกับซูจินถัง อยู่ใกล้กับอาคารกรมสรรพากรในวันเกิดเหตุ จากการสืบสวนพบว่า ชายคนนี้ชื่อกัวฮุย ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของอาถัง ตำรวจจึงเชิญตัวกัวฮุยมาสอบสวน ในช่วงแรก กัวฮุยให้การว่า เขาแค่ถูกอาถังชวนมาทำงาน และไม่ได้เข้าไปในตัวอาคาร แต่เมื่อถูกตำรวจเตือนว่า ถ้าไม่พูดความจริง อาจถูกตั้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่น แต่ถ้าสารภาพจะสามารถเปลี่ยนเป็นพยานปากสำคัญ และได้รับการลดหย่อนโทษได้ กัวฮุยจึงสารภาพความจริงทั้งหมด จากคำให้การของกัวฮุย ในวันเกิดเหตุ อาถังนัดเขาไปที่อาคารกรมสรรพากร และพาเขาขึ้นไปยังชั้น สามสิบสาม จากนั้นให้เขาใส่ถุงมือสำหรับทำงานหนัก และเข้าไปในห้องเครื่องปรับอากาศ เมื่อเขาเข้าไป เขาพบกระดาษหนังสือพิมพ์กองอยู่บนพื้น และเมื่อเปิดดู ก็พบว่ามีศพผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ข้างใน ในตอนนั้น อาถังได้ใช้มีดทำร้ายร่างนั้น และบังคับให้กัวฮุยทำตาม หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันยกร่าง ขึ้นไปบนยอดของเครื่องปรับอากาศ และรีบออกจากอาคารไป ตำรวจใช้คำให้การของกัวฮุย ในการตรวจค้นบ้านของอาถังอีกครั้ง และพบโทรศัพท์มือถือของอาผิง รวมถึงอาวุธที่ใช้ก่อเหตุ ซึ่งเมื่อตรวจสอบเปรียบเทียบกับบาดแผลบนร่างของอาผิง พบว่าอาวุธดังกล่าว ตรงกับรอยแผลพอดี ทำให้อาถังกลายเป็นผู้ต้องหาในคดีของอาผิง แต่อาถังพยายามปฏิเสธข้อกล่าวหา โดยอ้างว่าเขาเพียงต้องการชิงทรัพย์เท่านั้น และไม่ได้ตั้งใจทำร้ายอาผิง เขาเล่าว่าหลังจากมัดมือของอาผิง และใช้มีดแทงเธอ เขาได้นำถุงพลาสติกสีแดงมาคลุมศีรษะของเธอ จากนั้นก็ออกไปกดเงิน แต่เมื่อกลับมา เขาก็พบว่าอาผิงเสียชีวิตแล้ว ตำรวจถามอาถังว่า ถ้าเขาต้องการชิงทรัพย์จริง ทำไมถึงไม่ขโมยนาฬิกาโรเล็กซ์ หรือเครื่องประดับของอาผิง อาถังตอบว่า เครื่องประดับมีค่าเหล่านี้ขายต่อได้ยาก และอาจได้ราคาต่ำ เขาจึงไม่เอาไป แถมอาผิงยังให้รหัสบัตร เอ ที เอ็ม ผิด ทำให้เขาไม่ได้เงินเลยแม้แต่แดงเดียว ในที่สุด คดีที่ค้างคามานาน สาม ปี ก็ถูกไขปริศนาได้สำเร็จ วันที่ สามสิบ มีนาคม ปี สองพันเก้า คณะลูกขุนของศาลสูงฮ่องกง มีมติเป็นเอกฉันท์ว่าซูจินถังหรืออาถัง มีความผิดฐานฆาตกรรมชิวเสี่ยวเยี่ยน และตัดสินให้เขารับโทษจำคุกตลอดชีวิต ต่อมาเดือนมีนาคมปี สองพันสิบ คดีของอาผิงถูกนำขึ้นพิจารณาที่ศาลสูง อาถังถูกตัดสินว่ามีความผิดในข้อหาฆาตกรรมอาผิง และได้รับโทษจำคุกตลอดชีวิตอีกครั้ง โดยโทษจำคุกตลอดชีวิตสองครั้งนี้ ทำให้อาถังต้องใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ทั้งหมดในเรือนจำ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ